สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันนี้จะพามาสานตะกร้าใบเล็กนะคะ จะเป็นกระเป๋าถือใบเล็กก็ได้นะคะ จะว่ากระเป๋าถือก็ได้ จะแบ่งเส้นออกเป็นสามชุดแบบนี้นะคะ ตัดความยาวที่ขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเลยนะคะ จะมีชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง และชุดที่สามนะคะ ชุดที่สามเราจะเก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะใช้ชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองก่อน นำชุดที่หนึ่งนะคะ มากระจายเส้นออกแบบนี้นะคะ กระจายเส้นออกแบบนี้ ให้ครบทั้งเก้าเส้นเลยนะคะ ชุดที่หนึ่งจะเก้าเส้นนะคะ ชุดที่สองจะสิบเจ็ดเส้นนะคะ ชุดที่สองนะคะ ดึงหนังยางออกค่ะ จากนั้นก็ยกเส้นที่สอง สี่ หก แปดขึ้นนะคะ แล้วก็นำชุดที่สองสานเข้าไปนะคะ แล้วก็ยกเส้นที่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะคะ แล้วก็สานเข้าไปแบบนี้จะเป็นลายขัดนะคะ จะเป็นลายขัดธรรมดาเลย ง่ายๆค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นลายเราเรียกว่าอินเทนนะคะ เราเรียกเองนะ เราเรียกว่าอินเทนนะคะ จะเป็นลายอินเทนนะคะ นี่ อินเทนสวยๆค่ะ จะเป็นม่วงสามเส้นนะคะ ม่วงสามเส้นก่อน จากนั้นก็มาสีดำหนึ่งเส้น แล้วก็สีเขียว แล้วก็ตามด้วยสีดำนะคะ ชุดที่สองนะ ชุด ชุดแรกเนี่ยจะเป็นสีม่วงทั้งหมดเลย จะเป็นสีม่วงทั้งหมดเก้าเส้นนะคะ จากนั้นก็จะเป็นสี อันนี้จะเป็นสีบานเย็นนะคะ สีชมพูเข้มนั่นเอง สีชมพูเข้มก็จะอยู่ตรงกลางนะคะ จะเรียกชมพูเข้มก็ได้นะคะ จะเรียกบานเย็นก็ได้ จะอยู่ตรงกลางนะคะ ห้าเส้นนะคะ สีชมพูเข้มจะอยู่ตรงกลางห้าเส้น จากนั้นก็ตามด้วยสีดำขั้นอีกทีนึงนะคะ สีดำก็สีเขียว จากสีเขียวก็สีดำอีกหนึ่งรอบนี่นะคะ ก็จะได้ลายนี้นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยสีม่วงอีกสามเส้นนะคะ ก็จะเป็นลายขัดแบบนี้ค่ะ ลายขัดธรรมดานะคะ ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ ตัวก้นตะกร้านะคะ จากนั้นก็เลื่อนนะคะ ตัวก้นตะกร้าให้เขามาอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ เพราะว่าเรามองด้วยตาเปล่าของเราแล้ว ดูว่าไม่อยู่กึ่งกลางแน่นอน แล้วก็จัดเข้าแบบนี้นะคะ จัดให้ลงมาให้ชิดกันลงมาแบบนี้ ก็เลื่อนเข้ามาให้อยู่กึ่งกลางนั่นเองนะคะ ให้เส้นทั้งสองฝั่งมีความยาวเท่าๆกันนะคะ ถ้าจะให้ชัวร์เราก็ต้องใช้สายวัดนะคะ วัดดูนะคะ ว่าความยาวเท่าไหร่นั่นเองนะคะ อุปกรณ์สำคัญก็จะมีสายวัดกับกรรไกรนะคะ เราก็วัดนะคะ ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ทั้งสี่ด้านนะคะ จะมีความยาว ก็ถ้าเป็นทรงนี้ก็จะประมาณเท่ากันนะคะ ลองวัดดูอีกทีนึงนะคะ ด้านนี้กับด้านนี้ มีความยาวเท่าไหร่นะคะ สามสิบเจ็ด นะคะ สองด้านนี้จะมีความยาว จากตรงที่เราสานนะคะ ขึ้นไปหาปลายเส้นจะมีจะเหลือยาว สามสิบเจ็ด เซนนั่นเองนะคะ จากนั้นก็มาดูสองฝั่งนี้กันนะคะ ว่าจะมีความยาวเท่าไหร่นะคะ นี่ สามสิบห้า นะคะ สามสิบห้า เซนนั่นเอง หลังจากที่วัดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ทำการล็อกเส้นไว้นะคะ นับจากด้านข้างนะคะ เข้ามาหาด้านใน ด้านนอกเข้าหาด้านใน จะอยู่ที่เส้นที่สองแบบนี้นะคะ นี่ ฝั่ง ฝั่งตรงข้ามก็เป็นเส้นที่สองเหมือนกันนะคะ จะเป็นเส้นเดียวกันนะคะ ในการล็อกเส้นนะคะ วิธีการล็อกเส้นไว้นี่คือสำคัญนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นหลุดหรือไหลออกนั่นเองนะคะ ถ้าเราไม่ล็อกนะคะ เส้นก็จะไหลออกเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้เรา เราสานตะกร้าไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการล็อกเส้นนี่คือสำคัญเลยนะคะ เราจะล็อกไว้สี่มุมสี่ด้านแบบนี้นะคะ นี่ ถ้าเส้นเขาตรงกันแบบนี้ก็คือล็อกถูกต้องนะคะ นี่ ถ้าเส้นไม่ตรงกันก็แสดงว่าเส้นจะขาด หรือจะเกินนั่นเองนะคะ ต้องนับเส้นดีๆนะคะ เราก็จะล็อกไว้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ล็อกไว้แบบนี้เนาะ สี่ด้านสี่มุม ก็จะได้ลายสวยๆนะคะ ลายนี้ก็สวยเหมือนกันนะ เราจะเรียกว่าลายอินเทนนะคะ อินเทรน อินเทรน สวยๆเลย ล็อกไว้นะคะ หลังจากที่เราล็อกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการจัดนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็ทำชุดที่สามนะคะ ที่เราเก็บไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ชุดที่สาม ดึงหนังยางออกแล้วนะคะ ก็ทำการสานเหมือนเดิมค่ะ เป็นลายขัดเหมือนเดิมนะคะ เราจะขึ้นจากสีเขียวนะคะ ขึ้นเริ่มจากสีดำ ยกสีดำนะคะ นี่จะขึ้นจากเส้นสีเขียวตรงนี้ไล่มาด้านนี้เลย ส่วนเส้นที่ล็อกอยู่นะคะ จะจะยังไม่ทำอะไรนะคะ จะสานเฉพาะตรงนี้ก่อนนะคะ ใช้ชุดที่สามนะคะในการสาน จากนั้นก็ยกขึ้นแบบนี้นะคะ เส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ เราก็จะยกขึ้นแบบนี้ นี่ ก็จะได้ลาย จากนั้นก็นำชุดที่สามนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้เลย นี่สานเข้าไปแบบนี้นะคะ ก็จะสานเหมือนเมื่อกี้นะคะ ที่เราขึ้นก้นตะกร้านะคะ อันนี้จะเป็นด้านข้างแล้วนะ จะเป็นตัวตะกร้าแล้ว อันนี้คือชุดที่สาม จะเป็นตัวที่เราสานรอบ รอบ อ่า เป็น เป็นตัวของตะกร้านั่นเองนะคะ สองชุด ชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองนี่คือเป็นก้นตะกร้านะคะ เราก็จะสานแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนครบนะคะ ทั้งสิบแปดเส้นนะคะ ก็คือเส้นสานเราจะเป็นสีม่วงนะคะ สีล้วนเลยนะคะ จะมีแค่ขึ้นก้นนะคะ ขึ้นก้นตะกร้าที่เราจะสลับสีให้เป็นลายอินเทนนะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ก็จะสานไปแบบนี้นะคะ เป็นลายขัดธรรมดานะคะ สำหรับใครที่ทำอยู่นะคะ เรา ถ้าเราทำเร็วไปก็ต้องขออภัยนะคะ ก็ไปปรับวิดีโอให้เป็น ช้าๆดูแบบช้าๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าโหมด YouTube เขาจะมีนะคะ นี่เราก็จะสานไปแบบนี้เลย เรื่อยๆนะคะ จนครบ ชุดที่สามนะคะ จนหมดเส้นชุดที่สามนะคะ สำหรับมือใหม่หัดสานนะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะ แล้วก็อยากลองทำดูบ้าง ก็สามารถสั่งซื้อเส้นพลาสติกได้นะคะ ตามช่องทางที่เราขึ้นไว้ให้บนหน้าจอหรือว่าจะอยู่ด้านล่างคลิปก็ได้นะคะ จะมีทั้ง Facebook แล้วก็เบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรติดต่อ Facebook หรือ add LINE นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจเส้นพลาสติกนะ จากนั้นก็จะทำการล็อกเส้นนะคะ เราจะล็อกเส้นด้านข้างไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นด้านบนนะคะ นี่ นะคะ ก็จะล็อกเส้น ส่วนเส้นด้านบนนะคะ เราจะล็อกไว้ ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่หมดทุกเส้นนะ คือหมดทุกเส้นที่ล็อกได้นั่นเองนะคะ คือ เส้นที่ล็อกได้เนาะ เส้นที่อยู่ด้าน ด้านนอกสุดนะคะ ไม่ใช่เส้นที่อยู่ด้านในนะ นี่ นะคะ ด้านข้างแล้วก็ล็อกไว้ หนึ่งถึงสอง เส้นนั่นเอง จากนั้นเส้นที่เราล็อกไว้นะคะ ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ที่เราขึ้นก้นตะกร้า เราก็ ดึงออกมาแบบนี้นะคะ ดึงออกมาเราจะข้ามไม่ได้เลยนะคะ เส้นที่เราล็อกอยู่เราก็ดึงออกมาเพื่อที่จะสานเหมือนกันนะคะ อย่าข้ามเขาเด็ดขาดเลยนะคะ ข้ามไม่ได้เลยนะคะ เราจะข้ามไม่ได้แม้แต่เส้นเดียวเลยนะคะ จากนั้นมือซ้ายก็จับด้านบนไว้แบบนี้นะคะ เส้นด้านบน จากนั้นก็ใช้มือขวานะคะ เริ่มทำการสานนะคะ ไปเรื่อยๆ อันนี้คือสำหรับคนที่ถนัด อ่า ถนัดทำมือขวานะคะ ถนัดด้านขวานั่นเองนะคะ สำหรับใครที่ถนัดด้านซ้ายก็วน วนด้านซ้ายได้เลยนะคะ จากนั้นก็จะยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะมาไล่ดูนะคะว่านี่คือเส้นตรงก้นตะกร้านะคะ นี่คือเส้นที่เราจะหยิบมาสานเส้นต่อไป ก็ไล่ไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นี่คือเส้นก้นนะคะ ที่เราหยิบอยู่ตอนนี้นะคะ จากนั้นก็มาสานกับเส้นด้านข้างนะคะ ชุดที่สามแบบนี้นะคะ เส้นที่เราจับอยู่นะคะ ที่มือเราจับอยู่นั่นก็คือเส้นของชุดที่หนึ่งนั่นเอง เข้าใจกันไหมคะ อย่างงงนะ นี่ อันนี้คือเส้นที่สองนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือเส้นที่หนึ่ง อันนี้คือเส้นที่สองนะคะ เราก็จะจับดึงออกมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ทำให้ดูช้าๆนะคะ อันนี้คือทำให้ดูช้าๆแล้วนะคะ นี่คือเส้นที่สองนะคะ ของชุดที่หนึ่งนะคะ ที่เราขึ้นก้นตะกร้านะคะ ก็จะเป็นด้านกว้างนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ด้านยาวนะ ด้านกว้าง นี่คือด้านกว้าง นี่คือเส้นที่สามนะคะ เส้นที่เราล็อกไว้อยู่นะคะ แล้วก็ดึงออกมา ดึงเขาออกมาจากล็อกนะคะ แล้วก็จะมาทำการสานต่อไปแบบนี้นะคะ ดึงออกมาเพื่อที่จะสานนะคะ นี่ อย่าข้ามนะคะ ขอย้ำเลยว่าอย่าข้ามเส้นที่ล็อกไว้อยู่นะคะ สานเห็นไหมคะว่าด้านบนเราจะล็อกไว้แบบนี้นะคะ ทุกเส้นเลยอ่ะ ขออนุญาตไปหาลูกชายแป๊บหนึ่ง กลับมาแล้วนะคะ เปิดการ์ตูนไว้ให้ไอ้ตัวเล็กก่อน จากนั้นเราก็ทำการสานต่อไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ สานนะคะ จนกว่าจะเสร็จนะคะ แต่ละด้านนะคะ พอเราเสร็จในแต่ละด้านเราถึงจะทำการจัดเส้นดึงเส้นนะคะ ให้เขาเข้ารูปเข้าทรงนั่นเองนะคะ เราสานไปแบบนี้เส้นก็ยังจะห่างๆถูกไหมคะ เห็นมอง มองดูก็จะรู้นะคะว่าเขายังจะไม่ไม่ชิดนะคะ ยังไม่เข้าที่นะคะ ตะกร้ายังไม่ได้ทรง เพราะฉะนั้นเราเสร็จไปแต่ละด้านเราถึงจะทำการจัดนะคะ เวลาตอนเราสานไปไม่ต้องไปบังคับมืออะไรมากมายนะคะ ปล่อยเข้าไปแบบ แบบนี้นะคะ ปล่อยเข้าไปเป็นธรรมชาติ ปล่อยเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราเสร็จนะคะ เส้นเมื่อกี้คือเส้นสุดท้ายนะคะ ของด้าน กว้างเนาะ ก็คือครบทั้งเก้าเส้นนะคะ ชุดของชุดที่หนึ่งนั่นเอง จากนั้นก็ทำการดึงแบบนี้ค่ะ ดึงจัดเส้นเข้าให้ชิดแบบนี้นะคะ แต่สำหรับมือใหม่นะคะ แนะนำว่าให้ดึงหลายๆรอบนะคะ อย่าเพิ่งดึงแรงแบบนี้ทีเดียวเลยนะคะ แนะนำว่าให้ดึงหลายๆรอบนะคะ ค่อยๆดึงดึงช้าๆไปก่อนนะคะ เส้นที่ล็อกไว้ก็ดึงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำการล็อกไว้เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็ทำการดึงเส้นด้านบนนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวตะกร้าของเรา มันป่องนะคะ ก็คือบางคนก็จะมีสอบถามมาบ้างว่าทำไมดึงไม่ได้ทำไมตัวตะกร้าทำไมป่องตรงนี้ทีตรงนั้นทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราสานสานไปแล้วนะคะ เราจะทำการดึงนะคะ ดึงทุกด้าน ที่เราดึงได้ จากนั้นก็ไล่เส้นมานะคะ ที่จะเป็นเส้นด้านยาวนะคะ เส้นของชุดที่สองนั่นเอง ก็จะทำการสานกับเส้นด้านข้างชุดที่สาม นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านต่อไปแล้ว ก็จะสานขึ้นไปแบบนี้เหมือนกันนะคะ วิธีการขึ้นมุมก็ง่ายๆนะคะ หลายคนงงไหมคะ ถ้างงก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ เดี๋ยว ถ้างงตรงไหนก็ถามได้นะคะ ก็จะเป็นความรู้ใหม่ๆให้เพื่อนๆที่มาดูคลิปหลังๆ เขาก็จะได้รู้ว่า อ๋อ ต้องไปแบบนี้ ต้องทำอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเรามือ เราบางบางมือใหม่หัดสานก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะมา มามาสอนวิธีแก้ให้นะคะ นี่ อันนี้คือเส้นที่สามแล้วนะคะ ของด้าน ยาวนะ ของด้านยาวของเส้นชุดที่สองนั่นเองนะคะ ที่มี สีด้วยนะคะ หลังจากสาน สามเส้นนะคะ ของด้านยาวเสร็จแล้ว สีเส้นสีดำจะเป็น เส้นที่อยู่ที่สี่นั่นเองนะคะ นี่เห็นไหม ก็จะต่อด้วยเส้นสีเขียวนะคะ ก็จะสานไปแบบนี้นะคะ จนเสร็จหนึ่งด้านนะคะ สีดสีเขียวเสร็จแล้วก็จะมาสีดำแบบนี้ ก็จะอยากให้ดูกันชัดๆกันนะคะ ก็ สำหรับส้มโอเองก็ยังมือใหม่หัดหัดนะคะ หัดหัดสอนอยู่นะคะ ก็ยัง อาจจะยัง ไอ้ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะคะ ก็แนะนำกันได้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เราจะได้แก้ไขและปรับปรุงนะคะ ให้ทุกคนเข้าใจ ให้ทั่วถึงกันนะคะ จะได้มี ก็จะ ไปทำเป็นอาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ สำหรับงานแฮนด์เมดนะคะ ปีหน้านะคะก็อาจจะมาแรงได้ นะ คนก็จะเป็นที่นิยมนะคะมากขึ้นนะคะสำหรับเป็นงานแฮนด์เมดเนาะสนับสนุน ต่างจังหวัดนะคะ สนับสนุนชาวบ้านต่างจังหวัดกันนะคะ สนใจนะคะ อยากทำดูบ้างนะคะ ก็สั่งซื้อเส้นพลาสติกได้นะคะ ตามเบอร์โทรที่เราขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก นะคะ ถ้าใครสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ รับรองส่งชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่โกงนะคะ ก็เข้าใจว่าหลายคนนะคะ ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทางเรายังไม่มีเก็บเงินปลายทางเนาะ ต้องโอนก่อนนะคะ ถ้าใครสะดวกโอนแล้วค่อยติดต่อมานะคะ เพราะว่าทางเราไม่มีเก็บเงินปลายทางจริงๆค่ะ ล็อกเส้นเห็นไหมคะว่าเส้นด้านบนเราจะล็อกไว้แบบนี้นะคะ ทุกเส้นเลยนะคะ ส่วนเส้น ด้านล่างนะคะ เส้นเส้นก้นตะกร้านะคะ ที่เราล็อกไว้อยู่เราก็ดึงออกมาสานด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เส้นสุดท้ายของด้านยาว เราเรียกด้านยาวเนาะ จากนั้นก็ทำการล็อกเส้นนะคะ ไว้หนึ่งเส้นด้านบนแบบนี้นะคะ ล็อกเพื่อที่เราวางเส้น เส้นก็จะไม่หลุดหรือไหลออกนะคะ หลังจากที่เรา วางเส้นเสร็จแล้ว จากนั้นก็ทำการจัดเหมือนเดิมค่ะ ดึงเส้นชุดที่สามนะคะ ดึงแบบนี้ นะคะ ค่อยๆไล่ดึงทีละเส้นนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเริ่มดึงจากก้นตะกร้านะคะ ขึ้นไปหาตรงขอบปากด้านบนนะคะ นี่ ไล่ดึงแบบนี้ไปทีละเส้นทีละเส้นนะคะ สำหรับมือใหม่หัดสานนะคะ ก็ให้ดึงหลายๆรอบนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะยังไม่เข้านะคะ นะเราก็จะทำการดึงทุกด้านแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เส้นป่องนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวตะกร้าป่องด้านนู้นด้านนี้หรือ หรือบูดเบี้ยวไปทางนู้นทางนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการจัดหรือดึงทุกด้านนะคะ ถ้าเราเสร็จในแต่ละด้านนะคะ เราก็จะจัดมุมมุมนั้นให้สวยงามก่อน ก่อนที่เราจะขึ้นด้านต่อไปนะคะ ก็คือจะไล่ดึงเส้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ก้นตะกร้าสอง สองมุมแล้วนะคะ นี่จากนั้นเราก็จะมาขึ้นด้านต่อไปกันนะคะ อันนี้คือก็จะกลับมาด้านกว้างนะคะ ด้านกว้างก็จะเป็นด้านฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้ที่เราขึ้นมาตอนแรกนะ เส้นเก้าสีล้วนเก้าเส้นนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นด้านข้าง ด้านเก้าเส้นนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นเส้นที่สองนะคะ ของด้านนี้นะคะ สนใจเส้นพลาสติกก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ แต่ทางเรายังไม่มีเงินเก็บเงินปลายทางต้องขออภัยนะคะ เพราะว่ามันก็มีความเสียหายจากทางเราเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ ถ้าเก็บเงินปลายทาง ถ้าติดต่อลูกค้าไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็เสียค่าขนส่งฟรีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเส้นที่เราตัดแบ่งไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เสียหายหลายๆอย่างก็เข้าใจบางคนที่อาจจะ ยังไม่กล้าเปิดใจนะคะสำหรับการสั่งของแบบโอนนะคะ กลัวโกงกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทางเรารับรองว่าทางเราไม่โกงแน่นอนนะคะ เบอร์โทรติดต่อได้ที่อยู่ เราให้ที่อยู่จริงชัดเจนนะคะ เราจะส่งของนะคะ ระบบเราจะตัดถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ สิบเอ็ดโมงคือจบตัดบิลนะคะ ก็คือเราจะส่งของวันนั้นเลยนะคะ ถ้าโอนหลัง สิบเอ็ดโมง ก็คือเราจะส่งของเป็นวันถัดไปนั่นเองค่ะ มาดึงอีกแล้วมากวนอีกแล้วนะคะ ลูกชาย อันนี้คือเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เส้นสุดท้ายของด้าน กว้างนั่นเอง นี่ จากนั้นก็ทำการล็อกเส้นไว้เหมือนเดิมค่ะ นี่ เห็นไหมคะ พอเราล็อกเส้นไว้นะคะ เส้นก็จะไม่หลุดหรือไหลออก ถ้าเราไม่ล็อกนะ เส้นเขาก็จะไหลออกเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะกระจายออกกระจายออกก็จะทำให้ตะกร้าเราไม่สวยสานไม่เสร็จสักทีนั่นเองนะคะ จากนั้นก็ไล่ดึงเหมือนเดิมค่ะ ดึงเหมือนสองมุมเมื่อกี้นะคะ ที่เราดึงผ่านๆมานะคะ แล้วก็จะจัดจะดึงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนจนได้ทั้งสี่ด้านนะคะ ก็จะเป็นตะกร้าหนึ่งใบนั่นเอง สำหรับมือใหม่หัดสานนะคะ อย่าเพิ่งดึงแรงแบบนี้ทีเดียวนะคะ อันนี้คือเรารู้จังหวะนะ เรารู้จังหวะในการดึงแล้วว่าต้องดึงประมาณไหนถึงจะเข้าอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นก็ทำการดึงนะคะ ดึงเส้น นะคะ แบบนี้ เราจะดึงทุกๆด้านนะคะ เราจะทำการดึงทุกๆด้านที่เราดึงได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้ตัวตะกร้าเราเข้าทรงสวยงามนะคะ ไม่ป่องก็หลายคนก็ถามมาเหมือนกันว่าสานตะกร้ายังไงไม่ให้มันป่องหรือเบี้ยวหน้าเบี้ยวหลังหรือว่าการจัดไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นี่แหละค่ะเทคนิคและทักษะนะคะ นี่เสร็จแล้วเห็นไหมคะหนึ่งมุมหนึ่งด้านเราก็จัดไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มสานด้านต่อไปเลยนะคะ ก็เป็นด้านสุดท้าย สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะได้ตะกร้าหนึ่งใบนะคะ อันนี้จะเป็นตะกร้า ใบเล็กนะคะ หนึ่งกิโลนะคะ ก็จะได้ประมาณ ถ้าตัดความยาวตามที่เราแจ้งไว้ให้นะคะ ก็จะได้ประมาณ ห้าถึงหก ใบนะคะ หรือใครจะตัดซอฟต์ๆลงมากว่านั้นก็อาจจะได้ถึงเจ็ดใบเลยทีเดียวนะคะ ไซส์นี้นะ หนึ่งกิโล หนึ่งกิโล หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เราก็จะจัดแบบนี้นะคะ สานแบบนี้ ไปเรื่อยๆเลย จนครบนะคะ ทั้งสิบเก้าเส้นนะคะ ของชุดที่สามนะ จะเป็นลายอินเทนนะคะ สวยงาม นี่ จากนั้นก็มาดูวิธีการ ต่อเส้นกันนะคะ จากนั้นก็ต้องก็ต้อง ขออภัยค่ะ จากนั้นก็ต้องทำการ เก็บปลายเส้นนะคะ ที่มัน เป็นทรงเหลี่ยมแหลมๆแบบนี้นะคะ ก็จะเก็บให้เขาโค้งๆนะคะ เป็นรูปโค้งนะคะ โค้งๆเหมือนเหรียญนะคะ นั่นเอง ก็จะตัดแค่ตรงปลายออกนะคะ ตัดตรงปลายออกทำไม หลายคนก็จะสงสัยก็คือเวลาที่เราสอดเส้นเข้าไปนะคะ ตรงที่ไอ้ที่แหลมๆที่เราเมื่อกี้ที่เราตัดออกเนี่ยค่ะ เนี่ย ก็จะไปทิ่มกับอีกเส้นหนึ่งก็จะทำให้เส้นนะฉีกหรือขาดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการ เก็บปลายเส้นให้ให้เขาเป็น โค้งๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ เส้นพลาสติกไปชนกับอีกเส้นหนึ่งที่เราสอดเข้าไปนั่นเองนะคะ จากนั้นก็ทำการต่อเส้นนะคะ นี่ ม้วน นะคะ ก็จะแบบ ก็จะเก็บแบบนี้นะคะ นี่ วิธีการเก็บเส้นนะคะ วิธีการต่อเส้น นะ วิธีการจบเส้นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือเราจะทำแบบนี้นะคะ คือ เส้นมาต่อกันนะคะ ก็คือจะมาสานทับกันไปเลย ก็คือเป็นเส้นเดียวกันไปเลยแบบนี้ นี่นะคะ ก็จะเป็น สำหรับเส้นที่ล็อกไว้ตรงกลางนะคะ เราก็จะทำการดึงออกแบบนี้ นะคะ แล้วก็ยัดเขาเข้าไปด้านในนะคะ อีกมือนึงนะคะ มือซ้ายก็คือเราจะอยู่ด้านในนะคะ คอยช่วยดัน ดันตะกร้านะคะ ด้านในนั่นเอง มือด้านซ้ายจะจะช่วยดันอยู่ด้านในนะคะ จะช่วยดันเส้นดัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่สอดเก็บแบบนี้เลยนะคะ สอดเก็บง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ การทำตะกร้าหนึ่งใบไม่ยากนะคะ สอดเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลย นะคะ ยังไงก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ถ้ามีมีสีไหนใหม่ๆมา เราก็จะอัปเดตให้ดูนะคะว่ามีสีอะไรบ้างนะ จะได้เลือกกันถูกเนาะ สำหรับแฟนๆนะคะ เอฟ ซี ที่คอยติดตามอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะพยายามลงคลิปนะคะ ให้ได้บ่อยบ่อยๆนะคะที่สุดนะคะ ถ้าสีใหม่ๆมาก็คะ ก็จะอัปเดตลงให้ดูนะคะ นี่ สานแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะเสร็จแล้วนะคะ หนึ่งด้าน ก็จะเห็นนะคะว่ามุมนี้นะคะ เราจะยังไม่ดึง เห็นไหมคะ มุมนี้ยังไม่ดึงเลย ยังห่างๆอยู่เลยนะคะ นี่มองทะลุเลยนะคะ นึกว่าดาวนะคะ ก็จะได้ทรงแบบนี้ยังจะป่องๆอยู่ ก็จะยังไม่สวยสักเท่าไหร่นะคะ จากนั้นก็ทำการจัดเส้นนะคะ ทีนี้ ก็จะได้ดึงเข้าไปแบบนี้อีกนะคะ เรื่อยๆ จัดเข้าไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเลย จัดไปทีละเส้น ทีละเส้นแบบนี้ค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ตะกร้าหนึ่งใบก็ใช้เวลาในการสานพอสมควรเหมือนกันนะคะ มือใหม่หัดสานนะ หนึ่งวันสานได้หนึ่งใบนี่ โอ้โห เก่งๆ เก่งๆ สุดยอดเลยยอมรับ เพราะตัวส้มโอเองตอนสานตอนแรกนะคะ สานหนึ่งใบนะคะ ไม่เสร็จสักทีนะคะ ใช้เวลาไปตั้งหลายวันเนาะ ทำแล้วก็รื้อ ทำแล้วก็รื้ออยู่แบบนั้นเรื่อยๆนะคะ จน จนทำเป็นนะคะ จนทำได้นั่นเองจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดด้านนี้เสร็จเรียบร้อย ทำการดึงบ้างนะคะ ดึงอีกบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ อ่ะ กิ้งไปแล้ว หลุดมือนะคะ นี่ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการดึงนะคะ ทำการดึง ทำการดึงแบบนี้ เห็นไหมคะ เวลาเราล็อกไว้นะคะ ไม่ว่าเขาจะหลุดมือนะคะ หรือว่า อ่า เราจะไปทำธุระที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ เส้นเขาก็จะไม่หลุดออกนะคะ เขาก็จะอยู่คงที่ของเขาอยู่แบบนั้น นี่เก็บแบบนี้เลยนะคะ ก็จะไล่เก็บดูนะคะ นี่ ไล่เก็บเส้นไปแบบนี้นะคะ เรื่อยๆเลย จากนั้นนะคะก็ใช้สายวัดวัดดูก่อนนะคะว่าความยาวนะคะของ แต่ละด้านมีความยาวเท่ากันไหมนะคะ นี่ด้านนี้ได้ ยี่สิบสี่ เซนนะคะ ส่วนอีกด้านนะคะจะเป็นรอยต่อนั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าจะ ได้กี่เซนมาลุ้นกัน ยี่สิบห้า เซนหรือเปล่าเมื่อกี้ ก็จะทำการจัดนะคะให้เขา เข้าที่เข้าทรง เริ่มจากการไล่เก็บเส้นด้านข้างก่อนนะคะ ก็คือจะไล่นะคะ ไล่เส้นเก็บไปแบบนี้นะคะ เรื่อยๆเลย จนครบหมดทุกเส้นเนาะ